สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุขุสุคน มากินข้าวปุ้นกับยายอุ๋ยเด้อมื้อนี้ข้าวปุ้นกินยามใดก็บ่เบื่อเนาะจ้ะเนาะยายอุ๋ยเฮ็ดแกงเขียวหวานไว้ แกงเขียวหวาน น่องไก่เนาะจ้ะเนาะ โอ้นะ เป็นตาแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย กระดูกยายอุ๋ยมักแห่นกระดูกคือหมานั่นล่ะพี่น้องเอ้ย นะ แต่แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ใส่บักแข้ง ยายอุ๋ยซื้อบักแข้งมาจาก ร้านอาหารเวียดร้านเวียดนามนะจ๊ะเนาะมันสิอยู่ไกล ออกไปจากเมืองยายอุ๋ยหลายเติบอยู่หลายกิโลอยู่ โอ้ยน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย ใส่หน่อไม้เนาะจ๊ะเนาะ บักพริกหยวกเผ็ด เทลงเลย ใบโหระพา จากสวน มาพี่น้องจ้ามามามาสวยกับยายอุ๋ยนะจ๊ะเด้อ บ่ต้อง ลีลานะจ๊ะเนาะกินเลยเนาะ หิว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 ยายอุ๋ยเฮ็ดงานกลับมาเฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์นี่ หิวคักหิวแน่ นั่นเลย สมกับคำว่าซื้อแกงเขียวหวานเนาะจ๊ะเนาะแซ่บแซ่บ เดือดร้อนไร้สาด หอนๆพี่น้องแซ่บหลาย ไก่เปื่อยๆนุ่มๆ นั่นย่อยแล้ว แซ่บคัก ย่อยลงคางแล้วพี่น้องเอ้ยย่อยลงคางแล้ว <laughs> บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ความแซ่บมันบ่เข้าไผออกไผเนาะพี่น้องเนาะ ไก่พี่น้อง เปื่อยดีหลาย เปื่อยยุ่ยยุ่ย แซ่บคักหลายพี่น้องเอ้ย ยายอุ๋ยติดตามข่าวน้องชมพู่บ้านกกอกนะจ๊ะเนาะ มา 75 มื้อแล้ว ตั้งแต่มื้อแรก จนถึงมื้อนี้ก็ครบ 75 มื้อนะจ๊ะเนาะ ยายอุ๋ยติดตามหลายเบิ่งค่ะ เลิกงานแล้วก็มาฟังแต่ข่าว ติดตามแต่ข่าวน้องชมพู่ คิดนำน้องชมพู่ตาเป็นเบ้าเป็นหมีแพนด้าล่ะพี่น้องเอ้ย เฮาเอาใจซ่อยตำรวจนะจ๊ะเนาะ ให้จับโจรผู้ร้ายได้ในเร็ววัน อีโตนชาติน้องชมพู่นะจ๊ะเนาะ ลูกไผไผก็ฮักคือว่าล่ะเนาะ เฮามาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เพิ่นนะจ๊ะเนาะ แล้วก็มื้อหน้าไว้พ้อกับยายอุ๋ยใหม่เด้อจ้ะเด้อ พากันรักษาสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเบียดเบียน คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกๆประการ อยู่ดีมีแฮง พ้อกันใหม่เด้อจ้า ทุกๆท่าน พ่อแม่พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไซโยนาระค่ะ